สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะเริ่มจากคุณเกินรอบหนึ่ง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเกิดอยู่กับ Influencer ที่มีชื่อเสียงติด top ระดับประเทศอยู่นะคะ เราก็อยู่กันในงาน Japan Expo Thailand 2023 ค่ะ ก็ครั้งนี้ถือว่าเป็นปีแรกนะคะที่ทาง GU Creative นะคะในฐานะของผู้จัดงานนะคะ ร่วมกับทาง Telscore นะคะ เราก็ได้ให้เกียรติกับน้องๆทุกคนจริงๆต้องบอกว่าน้องๆทุกคนให้เกียรติงานของเราดีกว่านะคะ ที่มาร่วมสละเวลาอยู่บนเวทีกับพวกเราในวันนี้นะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็น Influencer ที่มีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นญี่ปุ่นจ๋าๆอย่างที่ทุกคนเอ๊ะทำไมคนนี้ถึงได้รับรางวัลนะคะ แต่หลาย ๆ คนมีแรงบันดาลใจ มีสิ่งที่เขาชอบ แล้วก็เอาแรงบันดาลใจเหล่านั้นนะคะมาสร้างในการทำให้ตัวเองสามารถมีบทบาทของความเป็น Influencer ระดับประเทศนะคะ ในฐานะของตัวเองก็อยากขอขอบพระคุณแล้วก็อยากให้น้องๆทุกคนที่เป็น Influencer ที่มาในวันนี้นะคะ สานในสิ่งที่ตัวเองรัก แล้วก็สามารถที่จะใช้ตรงนี้ในการเชื่อมโยงมิตรภาพระหว่างประเทศไทยและก็ประเทศญี่ปุ่นนะคะค่ะ
ครูคะในฐานะที่เป็นพันธมิตรถือว่าเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเลยไหมคะเอเชียสำหรับ influ อะค่ะ
ค่ะตอนนี้เรากำลังยืนอยู่กันที่ Japan Expo นะคะ งานเรียกว่าเชื่อมความสัมพันธ์ญี่ปุ่นไทยนะคะที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia ในเอเชียก็ว่าได้นะคะ แล้วก็ปีนี้ค่ะเป็นปีแรกนะคะที่Tellscore เนี่ยค่ะได้รับเกียรตินะคะจากทาง Japan Expo เนี่ยเราคุยกันค่ะร่วมมือกัน แล้วก็มองเห็นนะคะว่านอกจากศิลปินนะคะที่ทางJapan Expo เนี่ยปกติให้รางวัลอยู่แล้วมี award อยู่แล้วนะคะ เรายังมีซอฟต์พาวเวอร์อีกกลุ่มพิเศษกลุ่มหนึ่งค่ะคือกลุ่ม Creator และ Influencer นะคะก็เลยมีการจับมือกันนะคะ แล้วก็ยินดีกับน้องๆวันนี้ค่ะ หลากหลาย category นะคะไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ต่างๆนะคะที่มารับรางวัลตรงนี้ถือเป็นความจับมือกันความร่วมมือกันที่น่าจะสืบต่อไปหลาย ๆ ปีค่ะขอบคุณมาก
ค่ะ
โอเคคนแรกเลยค่ะรู้สึกความรู้สึกอะค่ะ ฮัลโหล
ครับ
ค่ะ
รู้สึกยังไงคะกับรางวัลนี้
ก็ แปลกตาครับปกติไม่ได้เจอผู้คนเยอะอย่างนี้ครับ ก็ตื่นเต้นครับ แล้วก็ดีใจที่ได้รับรางวัลในสาขาท่องเที่ยวด้วยครับ
โอเคไล่เลยเลยจ้าไล่มาเลยจ้า
ครับ ทำงานมาอยู่ใน YouTube มา10กว่าปีนี่เพิ่งจะได้รับรางวัลครั้งแรกนะฮะ
นี่ไง นี่คือสิ่งที่ต้องการ
ปกติรับทราบเรานี่ตลาด niche ตลอด แต่ก็ดีใจที่แบบว่า pick up เราขึ้นมา ก็ทำในสิ่งที่เราทำต่อไปครับผม
เรียวตาเรียวตาเป็นคนญี่ปุ่น
ครับ
เรียวตา
นะคะแต่มาอยู่เมืองไทยพูดไทยได้แล้วด้วยรู้สึกไงกับรางวัล
ใช่
เอาเลย
อ๋อ
นี้
รู้สึกดีใจมากนะครับ แล้วก็ผมรู้จัก Japan Expo เมื่อ4 ปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นผมไม่ได้คิดว่าได้รางวัลเป็นแบบนี้ด้วยนะครับ ดีใจมากเลยเพราะ รู้ไหมครับ2 วันที่แล้วผมเป็นพิธีกรด้วย ใช่สุดยอดจริงๆเดียวตายกありがとうございますขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ด้วยด้วยด้วย
โอเค อากิคนหนึ่งนะคะต้องบอกว่าอยู่กับเรามานานมากพี่อากิคะ
ค่ะ ค่ะ อากินี่เป็นคนสอนภาษาญี่ปุ่นใน YouTube
งา ค่ะ
อุ้ยพูดว่าสอนภาษาญี่ปุ่นดูเป็นคนมีการศึกษามากขอบคุณนะคะแค่เป็นโอตาคุคนหนึ่งที่ชอบทั้งเกมและมังงะแล้วก็รู้สึกดีใจมากว่าสิ่งที่เราชอบนะคะ อย่างน้อยมีประโยชน์หรือว่า entertain นะคะ คนกลุ่มหนึ่งได้เราก็รู้สึกว่าเรามีประโยชน์เล็กๆน้อยๆในสังคมก็ต้องขอบคุณพี่เกิร์ลคุณโทโมแล้วก็Japan Expo ที่ให้โอกาสนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ award นี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
แต่คนนี้เขามากับใครนะ
ค่ะ
มากับมางาน
ค่ะมาครับอ๋อวันนี้ไม่ได้เอาหมามาค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่ทาง Japan Expo นะคะจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มันทำให้ influ หลาย ๆ ท่านนะคะ มีกำลังใจในการสร้างคอนเทนต์นะคะทำให้เหมือนแบบว่าเราสนุกไปด้วย ทุกคนสนุกไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ดีใจมากๆค่ะ แล้วก็ได้กำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะสอดอค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณทาง Japan Expo แล้วก็ขอบคุณพี่เกิร์ลด้วยนะคะ ที่เล็งเห็น
ค่ะ ค่ะ
สิ่งเล็กที่เราทำมาในวันนี้ก็คือปกติแล้วเวลาจะทำคอนเทนต์ท่องเที่ยวคือเราจะไปญี่ปุ่นบ่อยมาก และนำเสนอประเทศญี่ปุ่นแบบมากแล้วเคยทำงานร่วมกับรัฐบาลญี่ปุ่นแล้วด้วย
ว้าว
ใช่ค่ะไปโปรโมทเมืองบากายาม่าอ่าฮะ
อืม
นะคะก็คือต้องขอบคุณทาง Japan Expo Thailand นะคะที่มอบรางวัลนี้ดีใจมากๆค่ะ
ค่ะ
โอเคคนสวยมาเลยลูก
เอาเลย
ค่ะ ก็ขอบคุณทาง Japan Expo แล้วก็ Tellscore นะคะ ที่มอบรางวัลนี้ให้คือจะบอกว่า complete มาก เพราะเป็นคนแบบหนูเป็นติ่งญี่ปุ่นคนนึงค่ะ หนูเติบโตมากับการเป็นญี่ปุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิตยสารอนิเมะมังงะอะไรต่างๆ ก็คือเราโตมากับตรงนี้ แล้วก็พอโตมาเราได้ทำการแบบว่าสอนแต่งหน้าเกี่ยวกับญี่ปุ่นอีก พอเราได้รางวัลนี้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ complete มากๆในสายงานนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้ว
สุดท้ายเลยค่ะ
นี่เป็นครั้งที่2แล้วครับที่ได้รับรางวัล Academic และ Education นะครับซึ่งตกใจมากเพราะว่าผมไม่ใช่คนมีสาระแล้วผมไม่ใช่คนสอนภาษา
ค่ะ
แต่ผมเป็นคนที่รักในวัฒนธรรมญี่ปุ่นครับ จริงๆ เราทำวัฒนธรรมทั่วโลก
อืม อืม
ครับแต่ว่าเราได้รับญี่ปุ่นดีใจมากจริงๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะทิ้งท้ายหน่อยทั้งคุณโทโมทั้งคุณเกอร์เลยค่ะ
อ่าชลบุรี อากิจ้า
คุณเกอร์ทิ้งท้ายเลย
อากิค่ะ
เห็นใช่ไหมคะว่าแอบฟังอยู่
ใช่ค่ะ
<laughs> คุณโคบายาชินะคุณโทโมบอกว่านะคะสำหรับปีนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง
คุณเกอร์ทิ้งท้าย
Tellscore เป็นอย่างสูงที่มาร่วมนะคะจัดกิจกรรมกันนะคะ และขอบคุณ Influencer ทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมงานก็หวังว่าจะช่วยกันนะคะปลุกกระแสแล้วก็สร้างความนิยมของญี่ปุ่น แล้วก็โปรโมทญี่ปุ่นไปอีกเรื่อยๆค่ะ เอาแบบฉบับสั้นค่ะจบ
ค่ะ โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
โอเคไหมเรียบร้อยโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
อินเสิร์ตค่ะ